Hello everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง นะคะ สัปดาห์นี้นะคะครูฝนก็ยังพูดถึงเรื่องของ Family นะคะ ค่ะ หัวข้อคำถามวันนี้นะคะ Where are they นะคะ แปลว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนนะคะอ่าเราลองมาดูกันนะคะ ค่ะครูขอทบทวนเนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราทำไมคะพูดถึงเรื่องของครอบครัวเนาะใช่ไหมคะ family ใช่ไหมคะ F A M I L Y นะคะ family แปลว่าครอบครัวเนาะ คนในครอบครัวที่เราเรียนไปนะคะ ก็จะมีอะไรคะ grandpa นะคะ grandpa ก็คือคุณปู่ของเราหรือคุณตาก็ได้เนาะ หรือ grandma นะคะ grandma คุณย่าหรือคุณยาย aunt นะคะ ป้านะคะ หรือน้าที่เป็นผู้หญิงเนาะ sister นะคะ พี่สาวน้องสาว brother พี่ชายหรือน้องชาย uncle ลุงหรือน้าชายนะคะ mom นะคะ แม่นะคะ dad นะคะ พ่อ me นะคะ me นี่คือตัวของเรา เวลาเราต้องการจะอธิบายนะคะว่าคนในครอบครัวของเราคือใครอย่างเงี้ย เราก็จะแทนตัวเองว่า me นะคะ ก็คือตัวฉันเองเนาะ อ่ะ คราวนี้เราดูเนื้อหานะคะของสัปดาห์นี้ อ่ะ ให้นักเรียนนะคะ ลองเปิดหนังสือนะคะ Open on page nineteen ค่ะ ลองเปิดหนังสือไปที่ nineteen นะคะ <coughs> นักเรียนก็จะเจออะไรคะ อ่า number six นะคะ ข้อที่หกเนาะ นักเรียนก็จะเห็นภาพเห็นไหมคะ มีภาพ A B C และ D ใช่ไหมคะ <coughs> แต่ละภาพก็จะเป็นบุคคลใช่ไหมคะ เป็นสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ อยู่ในห้องต่างๆเนาะ นักเรียนสังเกตให้ดี อ่ะ ให้นักเรียนดูในภาพ A นะคะ picture A ประโยคเขาให้มาว่า he in the bathroom นะคะ bathroom ก็คือห้องน้ำเนาะ เราดูจากภาพเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะ อ่า picture B นะคะ she's in the living room นะคะ เธออยู่ในห้องนั่งเล่นเนาะ picture C นะคะ he's in the bedroom นะคะ เขาอยู่ในห้องนอนเนาะ <coughs> อ่ะ ต่อไปนะคะ the last picture นะคะ picture D เนาะ she's in the kitchen เธออยู่ในครัวนะคะ คราวนี้ก็จะมีอยู่สี่คำถามเห็นไหมเอ่ยข้างล่าง <coughs> number one เลยนะคะ where is mom นะคะ mom ก็คือแม่ where นะคะ เป็นทำไมคะ เป็น question word นะคะ แปลว่าที่ไหน คำถามนี้เขาต้องการจะถามว่าแม่อยู่ที่ไหน อ่านักเรียนดูสิคะว่าแม่อยู่ที่ไหน อ่าแม่นะคะ แน่นอน นี่ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นแม่ของเราเนาะกำลังเห็นไหมคะ she's in the kitchen เธออยู่ในห้องครัวถูกไหมคะ อันนี้นักเรียนลองจับคู่เลยค่ะ นักเรียนอาจจะไม่ต้องโยงเส้นก็ได้นะคะ โยงเส้นอาจจะทำให้นักเรียนสับสน นักเรียนใส่เป็นเครื่องหมายก็ได้ค่ะ อ่ะครูฝนใส่ตัว D เข้าไปข้างหน้าข้อหนึ่งนะคะ นี่ครูฝนครูฝนใส่ตัว D ตรงนี้ลงไปเนาะ จับคู่นะคะ เนาะ หรือใครถ้าสะดวกโยงก็ได้ แต่ครูคิดว่าถ้าโยงมันอาจจะลำบาก เพราะว่า เอ่อ บางทีเส้นอาจจะทับกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมองไม่ชัด เขียนตัวอักษรอาจจะง่ายกว่าเนาะ ต่อไป picture two นะคะ Where's my brother? พี่ชายหรือน้องชายฉันอยู่ที่ไหน ในที่นี้น่าจะหมายถึงน้องชายนะคะ อ่ะ น้องชายอยู่ที่ไหนคะ อ่า ในภาพ น่าจะเป็นเด็กคนนี้ใช่ไหมคะ อ่า อยู่ในห้องนอนนะคะ C นักเรียนเขียนไปเลย ต่อไปนะคะ Where's my dad นะคะ Where's dad นะคะ dad ก็คือพ่อ พ่ออยู่ที่ไหนคะ นี่ A ค่ะ เติมไปเลย อ่า he's in the bathroom นะคะ ต่อไปก็เหลืออันสุดท้ายแล้วนะคะ Where my sister? Sister ก็น่าจะคนนี้เนาะ ก็น่าจะอยู่อะไรคะ She's in the living room เธออยู่ในห้องนั่งเล่น นักเรียนใส่ B เข้าไปเลยค่ะ นี่ โอเคไหมคะ อ่า ไม่ยากเนาะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูคำถามนะคะ จากแบบฝึกหัดเมื่อกี้นี้ที่เราลองทำไปพร้อมๆกันเนี่ย ก็จะมีคำถามใช่ไหมคะว่า where is นะคะ หรือ where's นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสมาชิกในครอบครัวใช่ไหมคะ ซึ่งในตัวอย่างนี้เขาถามว่า where's mom นะคะ แม่อยู่ที่ไหนนะคะคนนี้นะคะ เป็นเพื่อนเขานะคะ ก็ตอบมาว่า she's in the kitchen นะคะ เธอนะคะ she แปลว่าเธอนะคะ แทนแม่เนาะ เป็นสรรพนามแทนแม่ she นะคะ in the kitchen เธออยู่ในห้องครัว เวลานักเรียนทำนะคะสมมติถ้านักเรียนต้องการจะถามหาพ่อจาก mom นะคะ นักเรียนก็อาจจะเปลี่ยนเป็น dad จะถามหาพี่ชายนักเรียนก็เปลี่ยนเป็น brother แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ เปลี่ยนสมาชิกตรงนี้นะคะ อยากรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ จาก where's mom ก็เป็น where sister where brother where dad อย่างเงี้ยค่ะ where grandpa where grandma แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงเราใช้แทนว่า she นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเราใช้แทนว่า he โอเคไหมคะ ส่วนตรงนี้ก็คือห้อง นักเรียนก็เปลี่ยนไป นักเรียนสมมุติว่าแม่อยู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ย หนูก็ตอบไปว่า she's in the bathroom หรือน้องชายอยู่ในห้องครัว หนูก็ตอบเป็น he's in the kitchen อะไรแบบนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะ เนาะ ก็จะมีเปลี่ยนอยู่ สองจุด สามจุดแค่นี้เองง่ายๆนะคะ นี่คือแพทเทิร์นนะคะ ของประโยคคำถามและคำตอบเนาะ อ่ะ ดูต่อไปนะคะ คราวนี้มาดูการบ้านนะคะ ครูฝนจะมอบหมายงานเนาะ เรามาดูกันว่ามีงานอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองเปิดหนังสือนะคะ Open on page twenty-three ค่ะ ยี่สิบสาม นะคะ ในข้อ ห้า นะคะ number five นะคะ เขาบอกว่า look at the pictures and write นะคะ ให้นักเรียนดูภาพค่ะ แล้วก็เขียนลงไปเนาะ Mom is in the mom ก็คือแม่นะคะ แม่อยู่ที่ไหนคะ ในภาพก็น่าจะเป็นห้องครัว เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูก็ต้องเติมคำว่า kitchen ลงไปเนาะ อ่า นักเรียนก็ดูไปนะคะ ดูไปพร้อมๆกับครูแล้วก็ทำตามไปเลยก็ได้นะคะ อ่า ต่อไป My brother is in the น้องชายของฉันอยู่ที่ห้อง จากในห้องนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเขานั่งบนโซฟา ก็น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบไปเลยค่ะว่า My brother is in the living room เติมไปเลย living room นะคะ โอเคไหมนะคะ ง่ายๆนะคะ อ่ะ ไปดูต่อเลย ง่ายเนาะ ข้อห้านะคะ ต่อไป อ่ะ อันนี้เป็นงานที่นักเรียนต้องทำเองแล้ว เขาบอกว่า draw a picture of your family and write นะคะ ให้วาดนะคะ draw คำนี้แปลว่าวาด วาดรูปครอบครัวของนักเรียนนะคะ แล้วก็เขียนไปด้วย ระบุไปด้วยว่ามีใครบ้าง เช่น อ่ะ ครูฝนนะคะ วาดอะไรคะ ครอบครัวของครูฝน อ่ะ ครูฝนก็มี มีแม่ สมมตินะ เอาวาดแม่ก่อน อ่ะ ครูฝนก็วาดแม่ สมมตินะคะ อาจจะไม่สวยเนาะ เพราะครูฝนใช้เมาส์วาดนะคะ นักเรียนก็วาดให้สวยๆ ไม่ต้องเหมือนครูก็ได้เนาะ อ่ะ ครูฝนวาดเสร็จแล้ว นี่คือแม่ ครูฝนก็เขียนไปเลยว่า mom นะคะ ระบุไปด้วยว่า mom จะได้รู้เป็นแม่นะคะ อ่ะ วาดใครอีก อ่ะ สมมติพ่อนะคะ dad นะคะ ครูฝนก็วาดพ่อนะคะ อ่ะ อืม อ่ะ เป็นผู้ชายนะคะ นี่พ่อนะคะ นี่พ่อ ครูฝนอาจจะวาดไม่สวยนะ วาดสวยกว่าครูได้นะคะ ครูฝนใช้มาวาดเนาะ อ่ะ ครูฝนก็ระบุไป dad นะคะ ก็คือพ่อ อ่ะ ครูฝนมีใครอีกนะคะ สมมุติครูฝนมีคุณยายนะคะ อ่ะ คุณยาย คุณยาย อ่ะ คุณยายมัดผม อ่ะ คุณยายอ่ะ แต่อันนี้ไม่น่าเหมือนคุณยายเลย เอาเปลี่ยนใหม่เป็นเป็น เป็น เป็นน้องสาวแล้วกันเนาะ อ่ะ น้องสาวของครูฝน ครูฝนก็เขียนไปว่า sister นะคะ อ่าแค่นี้เอง ครอบครัวในของนักเรียนมีกี่คนนักเรียนก็เขียนไปนะคะ หรือนักเรียนบอกว่าหนูอยู่กับพ่อกับแม่แค่นั้นอ่ะนักเรียนก็วาดแค่สองคนก็ได้ ก็วาดภาพของครอบครัวหนู แล้วก็อย่าลืมระบุมาด้วยว่าเป็นใครนะคะ โดยเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษแบบนี้นะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ระบายสีให้สวยงาม โอเคไหมง่ายๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คืองานของสัปดาห์นี้นะคะ ครูฝนก็หวังว่าทำไมคะ นักเรียนน่าจะทำได้นะคะ ตามที่ครูฝนอธิบายไปเนาะ ค่ะ ก็เป็นเนื้อหาของสัปดาห์นี้นะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ See you next time บ๊ายบาย.